คือคะหลักจารที่บ้านวันนี้เป็นห้าท่ายค่ะยืดด้งช่วยเปิดหัวไหล่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะนั่งนั่งยืดขาไปด้านหน้านะคะหายใจเข้ายุแกนขึ้นอาเบดานะคะหายใจเข้าจับปลายเท้าค่ะพอไปลายสองขายไว้ค่ะ ไหวจากหลังเท้านะคะจะได้ยืดเพิ่มนะคะยืดหน้าขาเบิมนะคะแล้วบอสอกค่ะหายใจให้เต็มปลอที่สุดสี่ะ้อะหายใเข้าเหยีดแขนสูงขึ้นหากระดาษหายใจออกวางมือด้านหลังค่ะดันอ,อกขึ้นมาบีก้นยกสะโพกขึ้นค่ะ ลดขาลงติดพื้นหนึ่งสแล้วก็สองข้น่สามสีส ท่านั่งลงค่ะอ่าหลังเท้าไปอยู่ที่ขาหนีบซ้ายค่ะเอาแขนแขนขวาอ้อมไปแตะที่หน้าขาซ้ายหรือเอลลวได้นะคะ ทห็เขายืดแขนขึ้นหาเใจออกพักตัวจับจับเท้าซ้ายนะคะหายใจเข้าค่ะที่ยกตัวกลับขึ้นมามอเข่าขวา,า,า,าขวาาึ้นมาค่ะแล้วรอเข่าซ้ายค่ะเอาเท้าไปเท้าขวาวางที่หน้าขาซ้ายค่ะยกขาซ้ายขึ้น เอาแขนซ้ายอ้อมอ้อมพันเข่าซ้ายนะคะแล้วเอามาอือขวาเลื่อนไปประสานกันด้านหลังค่ะจะเข้ายกตัวขึ้นจะออกอ้อมลงจะติดพื้นนะคะใครเจ็บข้อเท้าวางข้อเท้าลงได้เลยนะคะสามพยายามให้หน้แข้งตั้งฉากเหมือนเดิมน,นะคะสี ใส่วางนะคะรองพื้นได้วางนะคะห้าหาเข้ายกตัวกลับขึ้นมานะคะ่ะเดี๋ยวเหยียดแขน,นค่ะไปกอดเท้าแล้วยืดใครเจ็บข้อเท้าวางเท้าขวาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะแต่ถ้าใครไหวเอาไว้ข้างบนค่ะจะได้บริหารข้อเท้าด้วยเนาะยืดแล้วบิด แล้วบิดตัวมองข้ามไหล่ขวาไปคะ่ะสามสี่ห้าหายใเข้าค่ะเด็กขึ้นเ้าม,มาเอาก้นวางบนส้นเทา้าคุมเท้าให้นิ่งะคะ่ะนิ่งแล้วปล่อยค่ะพยายามให้ฟองกับหลังเป็นเส้นตรง เดียวกันใหมที้เราปล่อยมือมาขนมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาตัวดีๆนะ มนสูงและจ้ำลงไปงนัอออ่นไ้เขาอกทางวางพื้นค่ะเ้ยอ,ยอยจะดูหลักกะมันยกเท้าขึ้นเป็นดาวเละสิ้นยอกค่ะดูไว้จ้ำไปด้านหน้าค่ะเอาฝั่เท้าซ้ายวางยีขานี้ข้างขวานะคะ ใช่แล้วไ่จับปลายขาเข้าไว้นะคะคือเขายกแขนขึ้นหายี่ออกเอาเวยจับที่ปลายเท้าขวาค่ะตองลง นาทีนะคะสเจ็กง่ายตั้งเข่าขวาขึ้นแต่จมเข่าซ้ายลงให้ลึกที่สุดคอดเข่าขวาให้ติดแลาอบนะคะใครเจ็บข้อเท้าอยู่แค่นี้พอค่ะแต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆวางข้อเท้าลงด้านล่างได้นะคะแต่ไม่ไหวอยากให้วางด้านบนจะได้เปิดข้อเท้าด้วยนะคะพันเขา่าขวับพันเข่า วางปอดท้าให้เต็มที่สุดนะคะอ้นอนแขนขวาไปจับตันมือแขนซ้ายไปจับตรงขวานะคะให้ดูเข้าลูกซิมตัวขึ้นหายใจออกก้มตัวลงค่ะหายใจให้เต็มปอดนะคะหนึ่งสองสามสี่ กลมตัวกลับขึ้นมาค่ะดีจ็อกต่อเลยนะคะกอดเขา่าบิดไ้างขาวขาจมเขา่าซ้ายลงค่ะบิดมองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะหนึ่งสองสาม ที่ัวรแน่ก็ต้นขา,าม,มากที่สุดนะค่ะให้ไหวจงเขาด้านซ้ายลงไปด้วยค่ะห้าหีวแขนนะคะต้นเข่าที่ส้นเท้าค่ะยืดหลังและคอยเป็นเส้นตรงนะคะคุมที่นิ้วโป้งเท้าด้านขวาให้นิ่งนิ่งแล้วหาจุดมองนะคะคอกับหลังเป็นเส้นตรง น,อน,น,นสองสามนี่หน,นึ่งสองสา,นสงสานดนแตะคุยไหคะตับไปชูหรดกตัวมันกัดให้ไว้ระโนดนไป วางดนขอขวาล้วเป็นสดยค่ะข้นสูงใครจำไม่ไหวก็เดินเอาก็ได้คะขัเป็นแค้งค่ะสูงค่ขอบกลาค่ะ็สา สองหนึ่งยกตัวกลับขึ้นมาเปยงกันบ้างคะ่ะจะลองห้าท่าในการช่วยเปิดหน้าขาแล้วก็เปิดสะโพกเอ่อเปิดหัวไหล่ไปด้วยในตัวนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไม่ไมยบายบคุณ ติดตามรับชมนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เจอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายคะ่ะ